พระอานนท์ ผู้ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ นอกจากอุบาสกและอุบาสิกาแล้ว พระอานนท์ยังปรารถนาให้ภิกษุ ภิกษุณี ตลอดจนพราหมณ์ ปริพาชก หรือนักบวชนอกพระศาสนา และประชาชนทั่วไปพ้นจากทุกขเวทนาด้วย เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งพระอานนท์ทราบว่า พระผัคคุณะอาพาธหนัก ปวดท้อง มีไข้สูงจนร่างกายร้อนระอุไปหมด พระอานนท์เห็นท่าจะไม่ดี จึงนำความเร่งไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขอให้พระพุทธองค์เสด็จไปเยี่ยมพระผัคคุณะ เพื่อให้คลายความทรมานจากอาการเจ็บป่วย ด้วยพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าคำกราบทูลทุกครั้งของพระอานนท์จะผ่านการกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้ว และเป็นกิจที่สำคัญเป็นแน่แท้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จไปเยี่ยมพระผัคคุณะในเย็นวันต่อมา เมื่อพระผัคคุณะได้กราบทูลถึงความทุกข์ทรมานที่ได้รับ จนแทบไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรม โปรดโดยมีเนื้อความพรรณนาถึงความทุกข์แห่งสังขาร อันมีผลสืบเนื่องมาจากกิเลสและกรรมของตน ไม่นานนัก พระผัคคุณะก็คลายความทรมานลงอย่างน่าอัศจรรย์ และหลังจากพระพุทธองค์เสด็จกลับไปไม่นาน พระผัคคุณะก็มรณภาพลงอย่างสงบ ว่ากันว่าร่างกายของพระผัคคุณะผ่องใสยิ่งนัก ราวกับคนที่มีร่างกายแข็งแรงปกติ ต่อมาไม่นาน พระคิริมานนท์อาพาธหนัก เมื่อความทราบถึงพระอานนท์ท่านจึงไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเคย แต่ในคราวนี้พระพุทธองค์ทรงติดพุทธกิจสำคัญ จึงมอบหมายให้พระอานนท์เรียนสัญญาสิบประการจากพระองค์ แล้วจึงไปสาธยาย ให้พระคิริมานนท์ฟัง เมื่อนั้น อาการอาพาธของพระคิริมานนท์ จะสงบลงโดยพลัน พระอานนท์สามารถเรียนรู้และจดจำสัญญาสิบประการได้อย่างรวดเร็ว ครบถ้วนและแม่นยำ แม้ได้ฟังแค่ครั้งเดียวก็ตาม จากนั้นจึงนำไปแสดงแก่พระคิริมานนท์ ไม่นานนัก อาการอาพาธของพระคิริมานนท์จึงสงบลงโดยพลันและหายจากอาพาธในที่สุด สัญญาสิบ เนื่องจากเป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่พระอานนท์เพื่อให้นำไปแสดงแก่พระคิริมานนท์ที่กำลังอาพาธทนทุกข์ทรมานอยู่ การเจริญในสัญญาสิบ คือการเจริญวิปัสสนาอย่างหนึ่ง ยังให้จิตสงบ ระงับความฟุ้งซ่าน เร่าร้อน และระงับโรคภัยไข้เจ็บได้ดียิ่ง สัญญาสิบ ได้แก่ หนึ่ง อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงของสังขารหรือชีวิต สอง อนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง ทุกอย่างไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตนของเราอย่างแท้จริง สาม อสุภสัญญา กำหนดหมายความไม่งาม เป็นปฏิกูลแห่งกายทั้งปวง สี่ อาทีนวสัญญา กำหนดหมายในทุกข์และโทษแห่งกาย กล่าวคือ ย่อมมีโรคต่างๆเป็นของคู่กับสังขาร ห้า ปหานสัญญา กำหนดหมายเพื่อบรรเทา ลดละ และกำจัดอกุศลวิตก หก วิ วิราคะสัญญา กำหนดหมายว่าวิราคะ คืออริยมรรค ว่าเป็นธรรมอันประณีตและสงบ การคลายความอยากได้เป็นสมบัติของอริยะ ควรแก่การปฏิบัติ เจ็ด นิโรธสัญญา กำหนดหมายว่านิโรธคืออริยผลว่าเป็นธรรมอันประณีตและสงบ เมื่อบรรลุผลย่อมเป็นสุขอย่างยิ่ง แปด สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลิน ไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง ดังปรากฏในโลกธรรมแปดอันเป็นธรรมชาติของโลก เก้า สัพพสังขาเรสุ อนิจทสัญญา กำหนดหมายความไม่น่าปรารถนา อึดอัด น่าระอาในสังขารทั้งปวง เมื่อรู้ความจริงดังสัญญาต่างๆข้างต้น สังขารทั้งปวงล้วนอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิบ อานาปานสติ การมีสติกำหนดรู้ในลมหายใจเข้าออก เป็นเครื่องกำหนดทำให้จิตสงบ ระงับความคิดนึก ปรุงแต่ง ความฟุ้งซ่าน อันทำให้เกิดผัสสะต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดทุกขเวทนาในที่สุด คราต่อมา พระอานนท์ดับฟุ้งซ่านพระวังคีสะ พระวังคีสะเป็นภิกษุบวชใหม่ จิตใจยังคงไม่สงบนิ่ง ครั้นเมื่อเห็นสตรีที่มีรูปร่างหน้าตางดงาม จิตใจก็เริ่มหวั่นไหว เกิดความใคร่และความกำหนัดขึ้นมาครามครัน แม้จะระงับได้หลายครั้งว่า ไม่เป็นลาภของเราหนอ ก็ตาม วันหนึ่ง เมื่อมีโอกาสได้พบพระอานนท์ที่พระวิหารเชตวันนครสาวัตถี พระวังคีสะจึงได้เล่าถึงจิตใจของท่านที่หวั่นไหว เกิดความใคร่และความกำหนัดเมื่อได้เห็นสตรี ข้าพเจ้าเร่าร้อนเพราะกามราคะ จิตของข้าพเจ้ารุ่มร้อน ขอท่านจงบอกวิธีเป็นเครื่องดับราคะ เพื่ออนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านผู้โคดม พระอานนท์จึงแนะนำว่า จิตของท่านรุ่มร้อน เพราะสัญญาอันวิปลาส ท่านจงละเว้นนิมิตอันสวยงาม อันเป็นที่ตั้งแห่งราคะเสีย ท่านจงเห็นสังขารทั้งหลาย โดยความเป็นของแปรปรวนโดยเป็นทุกข์ และอย่าเห็นโดยความเป็นตน ท่านจงดับราคะอันแรงกล้า ท่านจงอย่าถูกราคะเผาผลาญบ่อยๆ ท่านจงเจริญจิตในอสุภกรรมฐาน ให้เป็นจิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวตั้งมั่นด้วยดีเถิด ท่านจงมีกายคตาสติ ท่านจงเป็นผู้มากด้วยความหน่าย ท่านจงเจริญความไม่มีนิมิต และจงถอนมานานุสัยเสีย เพราะการรู้เท่าถึงมานะ ท่านจักเป็นผู้สงบระงับเที่ยวไป ดังนี้ มีความหมายทำนองว่า จิตร้อนรุ่มเพราะสิ่งที่มองเห็น ขอให้ละเว้นจากสิ่งที่สวยงามนั้น เพราะเป็นบ่อเกิดของราคะ จงเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ความทุกข์ตัวตน แล้วเจริญอสุภกรรมฐาน กายคตาสติ ให้รู้เห็นในความเป็นไปที่แท้จริง ถอนกิเลสที่เลวทั้งปวง หลังจากนั้นไม่นาน พระวังคีสะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อมา ในไม่ช้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องพระวังคีสะ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีปฏิภาณ คือความสามารถในการผูกบทกวีคาถา